เฮาเฮาได้ สี่หมื่นแล้วล่ะค่าพิมพ์หนังสือนั่น ได้สี่หมื่นแล้ว
สาธ
ใหุ้มันครบก่อนจังจังสั่งก็ได้หรือสิเอาเลย หรือสิสั่งโลดเนาะ
สั่งเลยค่ะสั่ง
เออสั่งเลยก็สั่งบ่อึดดอกเงินเฮาในหูดังนี่ล่ะ เนาะยายคำใดเงินอยู่ในนี่ <laughs> ก็แม่นตัวคนบ่ทันตายไหม
ได้เลยค่ะ
สั่งโลด ฮะ
มื้อนี้หายใจแห้งได้เลยค่ะ
ฮะ
ได้เลยมื้อนี้
โอ้ยหันใจเบาๆเลยสิ หายใจเบาๆแค่นั้นแหละ สั่งโลดก็ได้ สั่งโลด
อยากให้มันอ่านง่ายด้วย
เอา
ไปรับเขกวันบ่ไหวยังไงเด้
เอาฟัง ที่เฮาเคยได้ยินได้ฟังมาในปู่ย่าตายายพ่อแม่เนาะ เอออยากหาลูก อยากอยากอยากให้ลูกได้ผัวได้เมีย เออว่าแต่เอาไว้เป็นที่พึ่ง เมื่อลูกได้ผัวได้เมียแล้วก็อยากให้เขาได้ลูกได้เต้า เออว่าสิเอาไว้แต่เป็นที่พึ่ง เวลายามแก่ยามเฒ่า ที่เฮาได้ยินได้ฟังมาลักษณะนี้ ก็คือเป็นความคิดผิดทั้งเบิดเลย แล้วก็สั่งสอนกันมาแนวนั้นสืบสกุล สืบคำต่างๆกันมาแนวนั้นเออสมมุติว่า บัดได้ลูกได้เต้ามาแล้ว เออเขาบ่เป็นที่พึ่งได้เขาบ่เลี้ยงเฮาได้ บ่เป็นที่อาศัยได้ มันเป็นความผิดของไผ เป็นความผิดของเขาอยู่บ่เป็นความผิดของลูกของหลานอยู่บ่ เป็นความผิดของเจ้าของเอง ที่ บ่นำธรรมของพระพุทธเจ้าเข้ามาไขควรและพิจารณา ตนแลเป็นที่พึ่งของตนเด้แต่เฮาหวังพึ่งแต่คนอื่นมาตลอดตลอดจังซั่นเลยบ่สิ้นสุดในความเกิด เนี่ยเป็นความทุกข์อันมหันตทุกข์ ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารอันนี้ แหละความเข้าใจผิดทั้งหลายที่เฮาเข้าใจว่าเอออยากให้ลูกให้เต้าเอาผัวเอาเมียแล้วเมื่อเอาผัวเอาเมียแล้วก็อยากให้เขาได้ลูกได้หลานเอาไว้แต่สืบสกุลหนึ่งเอาไว้แต่เป็นที่พึ่งอาศัยเวลาแก่เวลาเฒ่านำนั่นเป็นความคิดอันหนึ่ง เออที่มันมีอยู่เฮาก็บ่ปฏิเสธว่ามันมีอยู่มันก็มีอยู่ เออแต่ว่าโดยธรรมแล้วถ้าผู้ใดอยากพ้นทุกข์จะไปหวังพึ่งผู้อื่นหวังพึ่งเจ้าของนั่น เฮาสิรอความสุขความสมหวัง รอแต่สิพึ่งผู้อื่นนั่นบ่ไอ้ไอ้ความหวังและการรอในชนิดนี้นี่ เออเรียกว่าวัฏฏะสงสารเวียนว่ายเนี่ยหมุนวนอยู่อันเก่าเนี่ยออกไปไสก็บ่เป็น นั่นแหละถ้าเฮาเอาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งพึ่งตนพึ่งธรรมแล้ว เฮาสิรู้จักและมีทางออกมีทางพ้นทุกข์มีความสิ้นสุดของความหวัง ความหวังของคนทั้งหลายก็หวังเพื่อ จะให้ผู้อื่นมา เออหาความสุขให้เจ้าของเองหนึ่ง เออ นั่นแหละ สิ่งใดที่ปรารถนาไว้สิ่งใดสิให้สำเร็จจังซี่หลายๆคนยัง มีความหวังความพึ่ง สิ่งอื่นนอกจากเจ้าของเองอีกนี่แหละเลี้ยงแต่ลำดับมาโดยโลก พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็สั่งสอนกันมานี่โดยการหวังพึ่งบุคคลผู้อื่น เป็นที่พึ่ง นี่คือโลกโลกคือได้ เบิ่งได้ดูแลได้เลี้ยงกันความนั่นความนี่ เออเนาะ <coughs> ถ้าเขาบ่เป็นที่พึ่งได้เด้ ถ้าเขาบ่ดูแลเด้ บ่ได้เป็นความผิดของเขาเด้ เป็นความผิดของเฮาเอง เออที่บ่รู้จักสาเหตุ แห่งความเกิดสาเหตุแห่งความทุกข์ สาเหตุแห่งการที่สิดับทุกข์ได้ พึ่งสิ่งใดมันจังสิพ้นทุกข์ได้จริง บ่แม่นว่าเฮาหวังความสุขโดยการไปพึ่งพาผู้อื่น และ <coughs> นี่คือเรื่องของ พุทธศาสตร์ เป็นหนทางของ ผู้รู้ ถ้าผู้ใดอยาก รู้จักหนทางนี้คำตอบทุกอย่างมีในพุทธศาสนาต้องหันหน้าเข้ามาศึกษาเอง เพิ่นวางแนวทางไว้แล้วให้เฮาเดินไปเดินไปด้วยตัวเองได้บ่แม่นว่า ไปพึ่งผู้อื่นให้เพิ่นเสกให้เพิ่นดลบันดาล ให้เพิ่นอธิษฐาน ความสุขและความสมหวังให้เจ้าของได้ ให้เพิ่นเอานิพพานให้เจ้าของได้ บ่แม่นนี่พุทธศาสนาสอนพึ่งตนเอง พึ่งตนพึ่งธรรมเท่านั้นจังสิสามารถพ้นทุกข์ได้เบิดโดยบ่ต้องไปพึ่งผู้ใดอีกนอกจากตนเนี่ย ทีนี้คนเฮาเกิดมาแล้วถูกครอบคลุม หลายๆอย่างก็เริ่มต้นจากการสอนหรือการแนะนำให้พึ่งพา พึ่งพาหยังพึ่งพาหวังความสุขจากผู้อื่นเฮ็ดให้คือเฮาพึ่งลูกนั่นแหละ เลยจากนั้นออกไปอีกนอกออกไปอีกคือการไปหาพึ่งสิ่งอื่นนอกจากตนอีก พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเข้าใจว่าศักดิ์สิทธิ์พึ่งเทพเทวดาพึ่งพระอินทร์พึ่งพระพรหม พึ่งศาลปู่ตาศาลบ้านศาลหลักเมืองพึ่งเข้าไป เห็นบ่มันขนาดนั้นพึ่งไสยศาสตร์ วัตถุนั่นวัตถุนี่ก็ว่าไปพึ่งฤกษ์งามยามดีพึ่งวันเกิด พึ่งดวงดาวดวงอาทิตย์ มันบ่มี ทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเฮา เข้าใจในพุทธศาสนาแล้ว นี่แหละแต่ว่าแต่ละคนแต่ละคน จะต้องหันหน้าเข้ามาหาเจ้าของเอง บ่มีสิ่งใดที่สิเสกสรรดลบันดาลให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งพ้นจากทุกข์ได้จริงนอกจากเจ้าของเอง <coughs> ทุกคนปรารถนาสุข แต่ว่าเข้าใจว่าสิ่งอื่นๆสิดลบันดาลให้เจ้าของได้จึงไปหาพึ่งที่อื่น ในมงคลสามสิบแปดคืออเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชานั่นเพิ่นก็สั่งสอนแสดงไว้แล้วนั่นแหละเป็นหนทางของความพ้นทุกข์ ทั้งการใช้ชีวิต แบบโลกโลกและการใช้ชีวิตโดยธรรม การใช้ชีวิตแบบของภิกษุนักบวชก็ตามมันร่วมไว้อยู่ในหันเบิดแล้วเออพุ่นเพิ่นไปลงจิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหวพุ่นเพิ่นไปลงพุ่นเห็นบ่ล่ะ <coughs> นิพพานสัจจิกิริยานั่นผู้ใดถึงพระนิพพานตามความเป็นจริงแล้วพุ่นก็พ้นจากทุกข์เอง นี่สรุปเอาเลยตั้งแต่อย่าสนทนากับคนพาลจนว่ามาฮอดถึงพระนิพพาน หรือจิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหวสรุปเอามันยาว นั่นแหละถ้าผู้ใดอยากพ้นทุกข์ได้จริงอย่าไปหวังพึ่งคนอื่น ให้พึ่งตัวเอง ถนนหรือหนทาง แนวทางเพิ่นว่างไว้แล้วมรรคมีองค์แปดเป็นเบื้องต้นอันนั้นแหละทาง ที่เฮาพึ่งได้แต่ว่าต้องก้าวย่างด้วยตัวเอง บ่แม่นว่าให้ผู้อื่นก้าวย่าง บ่มีผู้ใดเอาบุญให้ไผได้นะบุญนั้นจงเกิดขึ้นจากผู้ให้คือเราเองทำเองไม่ใช่ผู้รับเห็นบ่หลายๆคนที่เข้าไป นี่ก็คือในพระไตรปิฎก <coughs> เออ ไปถวายทานกับพุทธเจ้ามั่งพระอริยสงสาวกมั่งแล้วแต่แต่เป็นหยังคือยังพากันเกิดแปลเป็นหยังคือยังพากันตกนรกอยู่กับมีเออ เพราะว่าตัวเองบ่เข้าถึง อริยสัจสี่บ่เข้าถึงมรรคมีองค์แปด มันก็เลยเป็นจั่งซั้นยังไปหวังพึ่งพาอย่างอื่น นอกจากเจ้าของเองอีก ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เข้าใจว่า นั่นแหละถ้าเฮาหันมาเข้าสู่พุทธศาสนาที่เพิ่นวางไว้แล้วเฮาสิเห็นตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาไปหวังผู้อื่นน่ะบ่มีทางสิหาความสุขจากผู้อื่นได้ นั่นแหละจังว่าหันเข้ามาบัดนี้มันบ่แม่นแค่นั้นในการทำมาหากินในการทำการทำงานอย่างต่างๆเฮาเฮาหวังความสุขเฮาหวังความร่ำรวยคิดว่าความร่ำรวยทั้งหมดคือความสุขอ่ามีลาภยศสรรเสริญ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเออก็เค้นตนเอง แล้วก็พึ่งอย่างอื่นเข้าไปอีก นอกจากสิ่งที่มองบ่เห็นก็คือพึ่ง ยาเสพติดพึ่งยาบ้ายาขยันเพื่อสิเร่ง ขนขวายเอาทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมาเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข แต่แล้วล้วนแล้ว มีแต่การเพิ่มทุกข์ล้วนๆตั้งแต่ไปซื้อไปหาอยู่หากินกินอันนั้นแหละ ก็ยังได้แอบได้ลี้ได้ลักไปบ่เป็นที่เปิดเผยเลย ซื้อขายกันก็แอบลักลี้ไป ติดมาแล้วก็เป็นบ้าเห็นบ่ฉันเสียประสาทไปเรื่อย จังว่าให้หันเข้ามาหาตัวเองให้มันจริงให้มันจังเถอะนา <coughs> ถ้าผู้ใดได้ฟังธรรมของพระเจ้าแล้วสิรู้จักทางออกของเจ้าของเอง ว่าทางที่พ้นจากทุกข์แท้จริงถือเหตุให้เจ้าของมีความสุขแท้จริงก็คือตัวเองนั่นแหละบ่แม่นผู้ใดเลยนี่บ่เคยหวังถ้าเลี้ยงลูกขอให้เลี้ยงเอาบุญเสีย เออจะไปเลี้ยงเพื่อไว้ที่ใส่งาน เข้าใจว่ายายคำใด ให้เลี้ยงเอาบุญเลี้ยงให้เรามันเกิดความสงบให้เลี้ยงให้เป็นทานคือการสละออกบ่แม่นเลี้ยงไปใส่งานปรารถนาว่ามันสิมาเลี้ยงเฮาคืนปรารถนาว่ามันสินำความสุขมาให้บ่มีทาง ถ้ายังมีความหวัง ผู้กับผู้อื่นอยู่นั่นหาความสุขบ่ได้แน่นอน ฉะนั้นต้องหันเข้ามาหาเจ้าของเอง เลี้ยงลูกก็ให้เลี้ยงเป็นทานเพื่อให้เกิดบุญเข้าใจว่าบุญคือความสงบเย็นแล้วแล้วไปแล้วหันเข้ามาเอาหัวใจของเฮาเองความรู้สึกนึกคิดทั้งเบิดสู่มรรคมีองค์แปดแล้วเฮาสิเห็นเองดอกนา แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนให้เข้าใจ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บ่มีจริงในการที่สิไปพึ่งให้เขามาเสกหยังให้แม้กระทั่งลูกเต้าเล่าหลานของเฮาเองเฮาหวังว่าสิพึ่งพานะ มันก็บ่ได้อาจสามารถที่จะเฮ็ดให้เฮาถึงความสุขได้แท้จริง มีแต่ความหวังและความหวังความหวังนั่นแหละเอิ้นว่าตัณหาและอุปาทานเหตุผ่านพาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนี้ เกิดเวียนไปเวียนมาในกิเลสวัฏ ในกรรมวัฏแล้วก็กลับลงมานี่นี่เอิ้นว่าวิบากวัฏที่เฮากำลังหลับอยู่นี่ ละออกให้เบิด แนวอื่นสิ่งอื่น การพึ่งตนเอง นั่นแหละเป็นหนทางอันสูงสุดในความสิพ้นทุกข์ได้เอาพอ
สาธุ